JK โนขอนำเสนอบ้านมือสองให้รับชมกันนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่าน อยู่ที่บ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ เนื้อที่ขนาด 65 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง และยังจอดรถได้อีก 2 คันด้วยนะคะ อยู่ใกล้สนามบิน อยู่ใกล้โรบินสันค่ะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทเข้าซอยแค่ 20 เมตรเท่านั้นนะคะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านสามัคคีบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะทุกท่าน ราคา 1,900,000 บาทนะคะ พร้อมแถมผู้เช่าให้ด้วยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเช่าอยู่ที่เดือนละ 5,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจท่านสามารถที่จะติดต่อโทรคุยและนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะทุกท่าน ไปดูแปลงจริงไปคุยกับผู้เช่าด้วยตนเองก่อนนะคะ ว่าเราจะเช่าปล่อยให้เขาเช่าต่อหรือว่าต้องการให้ย้ายออกอย่างไรนะคะ ไปตกลงกันก่อนนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาภายหลังกันด้วยค่ะ JK โนก็เพียงทำได้แค่นำเสนอเบื้องต้นให้ท่านรับชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ถ้าสนใจต้องติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ